นะครับโอ้อันนี้
เพราะว่าตัวบุญนี่อยู่ในใจเฮาแล้ว
จะ
อยู่ในใจเฮานี่บ่มีผู้ใดปล้นบ่มีผู้ใดลัก
ไปทั้งไหนทั้งหน้าทั้งหลังเนาะบัดนี้ ผมละงงนะครับ
บ่มีผู้ใดซื้อขายกันบ่ได้
คำทองแปลงนะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าไปเอา เราต้องอยู่ในมาตรการด้วยกันนะครับ
สาธุครับผม อนุโมทนาสาธุครับผม
มาตรการด้วยกัน นะครับ ไว้ระยะห่างล้างมือแล้วก็สวม หน้ากากอนามัยและสวมหน้ากากผ้าอนามัย นี่คือมาตรการหลักๆในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการในเบื้องต้น จากคำแนะนำของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
อันนี้มาจากไหนเนาะครับเนี่ย
นะครับทั้งระดับประเทศทั้งระดับจังหวัด ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
อ๋อในเมืองเนาะเป็นโรงทานนะครับ
ที่แม่ก็หายใจบ่อิ่มก็ถอดออกสักวันก็ได้
มีขนม มีขนมนะครับ เนาะอันนี้โรงทานมาจากในเมืองนะครับเนาะ
แต่ว่าในพิธีต้องสวมให้เพิ่นแน่
ก็ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อครับเด้อ
เพราะว่ารูปภาพออกไปแล้ว มันสิเสี่ยง นะครับ
มีส้มตำนำเด้อครับเด้อตำมะฮุ่ง
มันบ่เกิดกับบ่มีปัญหาหรอก
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยเฮาก็มีส่วน
ครับอันนี้ก็เป็นขนมนะครับเนาะ เป็นมาจากในเมืองเป็นโรงทานที่นี่ครับ
ทุกคนมีส่วนรับผิดชอบกันทั้งนั้นนะครับ
ขออนุโมทนาสาธุครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นบุญในเบื้องต้น เป็นดีบ่มีหยังเกิดขึ้น
มีส้มตำนะครับเด้อส้มตำนะครับเนาะ
ก็ยังบ่พัก
ตำมะฮุ่งนะครับเนาะ
14 มื้อ
อันนี้โรงทานจาก
โอ้ บ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วไปถึงวัดโล่งโปร่งสบายเลยได้บุญ
หจก PPN นะครับ N Sport S และครอบครัวนะครับเนาะ
ในที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกัน
เออ
นะ
ครับผมครับ
ช่วยกัน ช่วยเจ้าหน้าที่คนนั้น
ครับผม
คอยคัดกรองอย่างเต็มที่นะครับ
โมทนาสาธุนะครับเนาะ
ต้องขอขอบคุณทางสาธารณสุขนะครับจังหวัดสาธารณสุขอำเภอ
เพราะว่า คนเยอะกว่า ผมนึกว่าเป็นตลาดเลยนะครับผมเนี่ย
และกลุ่มสาธารณสุขของชุมชน
ครับสาธุนะครับ
โดยเฉพาะอสมนะครับ
ครับผม
ซึ่งได้ปฏิบัติ
อันนี้ก็เป็นโรงทานพวก
หน้าที่
มีลาบหมูนะครับแล้วมีผักกะเพรานะครับ
ในเรื่องนี้ สนอง
มีขนมด้วยมีน้ำนะครับ
นะครับภารกิจหน้าที่อันเป็นบุญ
คนก็จะเยอะนะครับผม
ทันทีนะครับผมขอเวลา ต่อไปก็จะได้มอบหมายภารกิจประกอบพิธีบวงสรวงครับ
มีน้ำเนาะอันนี้ก็น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ หลายอย่างครับ
พิธีบวงสรวง นะครับ ก็จะมีเวลา
คนก็จะเยอะ
พอสมควร แล้วเราก็จะได้เจริญพระพุทธพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์
ครับสวัสดีครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มีขนมปังเนาะ
เราก็จะได้ประกอบพิธียก
เออ ปังไหนอะอ๋อ
ช่อฟ้าเอก
มีขนมปัง
และฉัตรพันธ์
อะไรครับผม
ซึ่งจะมีคณะเจ้าภาพ นะครับ
มีขนมปังนะครับเนาะ
มีคณะเจ้าภาพ โดยเฉพาะ คณะเจ้าภาพที่เป็น หลักเจ้าภาพหลักนะครับ
โอ้
ช่อฟ้าเอก
โรงทาน
โดยคณะโฮมธรรมเวสสุวรรณ
เยอะมากเลยครับผม
พร้อมด้วยคณะลูกศิษย์ทุกสายครับและชาวบ้านเวียงทุกท่านเป็นเจ้าภาพ
ครับ ป้า
ต่อไปฉัตรพันธ์ยอดที่หนึ่งยอดเอก
ครับ
โด คณะเจ้าภาพนำโดยบริษัทอินคำแอนด์บลูจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ATC ซุปเปอร์หนองคาย และไทยท่านดร.จามาโรจนวิจิตรพร้อมด้วยคณะ
อันนี้พี่นุชครอบครัวนะครับ
สายบุญองค์กับเจ้าปู่เวสสุวรรณบ้านเวียงพุทธ
บุญหลาเย็นหน้านะครับลูกชิ้นนะครับเนาะ
นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ
อันนี้ลูกชิ้นครับ
ชัตรพันยอดที่สอง นะครับโดยมีตำหนักเจ้าปู่ฤาษีตาไฟเจ้าปู่สม
มี อันนี้มีข้าวผัดด้วยนะครับเนาะ
และนัทธิชาศรีชื่น
นี่ข้าวผัดนะครับเด้อครับผม
แมนเนเจอร์พลัสอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพ
ขออนุโมทนาสาธุโอ้ เออ
ชัตรพันยอดที่สาม นะครับมีท่าน
อันนี้ม
กำนันสุนทร
ี
คุณพนอมบุญเจริญพานิช
น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับเนาะ
และคณะพลังบุญสิงห์บุรีเป็นเจ้าภาพ
รับได้เลย
ท่านคุณพรกุมารหล่อสุวรรณ
เพื่อนๆครับ
คุณขวัญกุมารหล่อสุวรรณ
ที่แล้วผมก็
คุณยอดแก้วโรเวอร์
มัก ขนมครกนะครับ
พร้อมคณะเป็นยอดที่หก คุณกนกรัตน์ หรเวชกุลหมวยโซฮัทนะครับและคุณยุติธรรมพิมพานนท์
มีขนมด้วยนะครับ
พร้อมคณะสายบุญ นะครับ ชัตรพันธ์ยอดที่เจ็ด ตำหนัก พ่อปู่เจ้าฟ้างุ่มนะครับ คุณแม่สุภารัตน์
พี่เฟิร์นหายแล้วเพื่อนๆนะครับเนาะ
พร้อมคณะลูกศิษย์และชาวคุ้มวัดโพนโป่งวัดเวียงคุ้มทุกท่านเป็นเจ้าภาพ นี่คือรายนามเจ้าภาพหลักนะครับ นอกนั้นก็มีคณะเราทุกท่านครับ ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันในวันนี้เข้าที่นั่งเลยนะครับเชิญเข้าที่นั่งได้เลยสวม
ครับ
นะครับเป็นพิธีอันสำคัญอีกพิธีหนึ่ง นะครับ
มีขนมด้วยนะครับเนาะมีน้ำมีขนม
ขอ ทุกท่านได้เข้าที่นั่งได้เลยนะครับ
ครับอันนี้ก็น้ำนะครับเนาะ อันนี้ก็โรงทานนะครับ อ๋อมีครับ ครับอะไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุบุญน้ำครับเนาะ ก็มีน้ำกระเจี๊ยบมีอะไรด้วยหลายอย่างนะครับเนาะ มีแต่ของ แซ่บๆเลยครับอนุโมทนาสาธุน้ำครับผม อันนี้ของแซ่บ
ครับพี่น้อง พิธีการของเราขั้นตอนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ไม่เปลี่ยนเวลานะครับ
อ๋อมีถุงใส่ด้วยนะ ดูนะครับ
พร้อมแล้วนะครับที่จะขอโอกาส
นะใจดีมากเลย ครับสาธุนะครับ
พี่น้องเข้าที่นั่งนะครับเข้าที่นั่ง
เอาถุงให้พร้อมเนาะ
นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะ
อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อครับเด้อครับนี่ก็โรงทานเนาะ
เจ้าพิธีกรรมเลยนะครับพิธีบวงสรวงครับ ไม่ได้นายเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าอาวาสหรืออธิบดีสงฆ์แห่งวัดโพนม เจ้าอาวาสหรืออธิบดีสงฆ์แห่งวัดธนพนม
อันนี้น้ำยังครับเนี่ย
ท่านเทพพระคุณหลวงพ่อติด
อันนี้น้ำอะไรครับ
มีชาเย็นแล้วก็นมเย็น
ภารกิจ ไม่สามารถจะเดินทางมาร่วมได้
ครับผม โอเคครับครับ
แต่ทางเจ้าภาพโดยท่านคณะกรรมการโดยการนำของท่านอาจารย์แม็กได้น้อมถวายขอความเมตตาด้วยที่หลวงพ่อก็รับที่จะมาเพราะฉะนั้นถ้าท่านรับแล้วก็กำหนด
อันนี้ก็โรงทานเหมือนกันไหม
หลวงท่านมาเช่นกัน
จ้าโรงทานค่ะ
นะครับให้พี่น้องเข้าใจอย่างนั้น เราไปนิมนต์ไปเชิญใครแล้ว
เออ ไม่เป็นไรผมไม่อยากกิน
ก็คนนั้น ท่านจะมาเป็นประธานให้
<laughs> นะ
แต่ท่านยอมได้หรือไม่ได้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้โรงทานจากไหนครับเนี่ย ท่าบ่อเนาะ
นะครับเพื่อให้เป็นบุญ
ครับผม
ดีในการทำบุญของพวกเรา
ครับผม อันนี้โรงทานจากท่าบ่อนะครับโรตีนะครับโรตีเนาะโรตี โรตีใส่นมนะครับ <laughs> โรตีใส่นม เออ
แต่ลงทาน
<laughs> ทอดไม่ทันเลยครับ ลูกค้าต่อแถวเลยนะครับ เนี่ย เออ มีสิ่งนี้นะครับคือผลิตไม่ทันเลยครับดีไม่ดี <laughs> ลูกค้าต้องต่อนะครับเนาะต้องรอคิวนะครับเนาะแต่ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะโอ้ครับผมมีโรตีครับ อ่าดีมากครับผมขายดีนะครับ
เดี๋ยว ของ
มาเยอะนะครับ
พระมหาเถราจารย์
อืม
นะครับ ที่เราเข้าใจก็คือ
อันนี้น้ำอันนี้ก็โรงทานเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
เกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณ
โรงทานเหมือนกันเนาะ
วิทยาคุณวิทยาคม
ครับ
อุดมด้วยศีลจริยวัตร
ครับ <chuckles>
ผู้ปฏิบัติ
น้ำมะตูมน้ำกระเจี๊ยบนะครับนะโอ้มีข้าวกล่องด้วยนะครับเนี่ย
ปฏิบัติชอบ ที่เพิ่นสิเมตตามา
มาจากไสเนาะครับเนี่ย
เพราะว่านี่คือพระคุณและพระคุณอาจารย์พระราชรัตนาลงกรณ์
อ๋อครับอนุโมทนาสาธุน้ำครับสาธุเด้อครับเด้อ
นี่เป็นพระมหาเถระที่
ครับผมเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ
ทรงเมตตาอันสูงส่งพี่น้องนะครับ
เออ นะ ขนม ขนมนะครับ
เป็นพระมหาเถระที่มีเมตตาสูงส่งคุ้มครองในบุญบารมี
น้อยๆกินง่ายๆเนาะ ครับ ครับ ผมว่าโรงทานหรือตลาดกันแน่เนี่ย
พระอาจารย์นะครับผู้ทรงคุณท่านจะเมตตาเดินทางมานะครับในครั้งนี้
นะครับ
ก็คือท่านพระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ นะครับวันเดือนปีครับ
ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับคนเยอะมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ชาติเลยครับ พอยกขึ้นไปแล้วบ่ได้เอาลงมาปลูกอีกครับ
สาธุบุญกุศลด้วยนะครับครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้อง
สวัสดีครับผม